ฟังด่วนรายชื่อทีมชาติไทยดวลเกาหลีออกแล้ว ชนาธิปคัมแบ็กพร้อมมีเซอร์ไพรส์ตำแหน่งประตู ขณะที่เอกนิษฐ์โจนาธานเข็มดีรายชื่ออิชิอิตอบคำถามยืนยันชัดประกาศเก็บแต้มจากเกาหลี เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้ด่วนๆกันเลยนะครับ มาพูดถึงเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับคุณผู้ชม ล่าสุดมีการประกาศรายชื่อนักฟุตบอลทีมชาติไทยในการเจอกับเกาหลีใต้ในคัดบอลโลก 2 แมตช์นะครับช่วงเดือนมีนาคม 21 มีนาคมไปเยือนก่อนที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมและกลับมาเล่นที่ราชมังในวันที่ 26 มีนาคม ซึ่งถือว่าเป็น 2 เกมสำคัญของทีมชาติไทยจะส่งผลต่อการเข้าสู่คัดบอลโลกรอบต่อไปนะครับวันนี้อิชิอิก็มีการประกาศรายชื่อต้องบอกว่าผมตื่นเต้นนะเพราะว่าการประกาศรายชื่อทีมชาติไทยในครั้งนี้มันเป็นการประกาศแบบไลฟ์สดและอิชิอิเป็นคนประกาศเองเลยตื่นเต้นตั้งแต่เข้ารายการแล้วก็ยิ่งตอนที่เป็น feel ตัดภาพไปที่อิชิอิและอิชิพูดมาเนี่ย feel โคตรดีอ่ะเหมือนดูทีมชาติญี่ปุ่นประกาศรายชื่อทีมชาติบราซิลประกาศรายชื่อเลยตื่นเต้นมากต้องให้เครดิตทีมงานทุกคนที่ ร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับทั้งมาดามแป้งนายกสมาคมทีมงานสมาคมทุกคนช้างศึกแล้วก็มีทางฝั่งของอิชิอิ ดีมากมันช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับทีมชาติไทยเยอะจริงๆนะครับน่าสนใจอย่างมากพร้อมกับมีคำถามจากสื่อมวลชนไปถามอิชิอิด้วยเอาไปดูกันเลยดีกว่านะครับรายชื่อนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่ประกาศออกมาเซอร์ไพรส์มากน้อยแค่ไหนคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยมีปฏิวัติคำไหมจากทรูแบงคอกและก็สลานนท์อนุอินจากเชียงรายหนึ่งคนที่เซอร์ไพรส์มากที่สุดคือบุญเกียรติวงศาแจ่มประตูจากอุทัยธานีนะครับที่ติดเข้ามา ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันโหแต่ผมว่าปฏิวัติกับสลานนท์ก็จะเบียดแย่งเป็นมือหนึ่งมือสองส่วน บุญเกียรติก็จะมาเป็น อีกหนึ่งทางเลือกนะครับส่วนกองหลังเนี่ยแบ็กซ้ายมีพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันคนเดียวอิชิยังไม่เรียกใครมาเพิ่มแต่แบ็คขวาเนี่ยเรียกมา3คนเหมือนเดิมก็จะขยับแบ็คขวาไปช่วยแบ็คซ้ายประมาณนี้ก็จะมีนิโคลัสมิเคลสันสุบรันบุรีรัตน์สันติภาพจันง่อม เซนเตอร์เนี่ยมีพรรษาเหมวิบูลย์เอเลียสดอเลาะ สุพันธ์ทองสงและเขาใส่กฤษดากาแมนในตำแหน่งกองหลังนะครับเท่ากับว่าไม่มีชื่อของโจนาธานเข็มดีนะครับอีกหนึ่งกองหลังที่โชว์ฟอร์มดีในฟุตบอลไทยลีกกับราชบุรีโจนาธานไม่มีชื่อในทีมชาติไทยชุดใหญ่แต่น่าจะไปช่วยU23 อันนี้ก็เป็นนักเตะหนึ่งคนที่แฟนบอลเสียดายขณะที่กองกลางนะครับพี่เจชนาธิปสงกระสินคัมแบ็กกลับสู่ทีมชาติไทยอีกหนึ่งครั้งหลังจากเจ็บไปในเกมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นแล้วก็ในเอเชียนคัพพี่เจก็กลับมาด้วยสภาพร่างกายที่สมบูรณ์เต็มร้อยนะครับพร้อมช่วยทีมชาติไทยมีพี่ตังสารัชอยู่เย็น มีเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติ มีบดินทร์ผาลา วีรเทพป้อมพันธ์ ปกเกล้าอนันต์ รุ่งรัตน์ภูมิจันทึก พีระดลฉ่ำรัศมี แล้วก็เจริญศักดิ์วงกรครับคุณผู้ชม คนที่หลุดจากชุดเอเชียนคัพเนี่ยก็คือมิกกี้ปฐมพลไม่ได้ติดเข้ามา และหนึ่งคนที่ไม่มีชื่อ คือในส่วนของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาจากอุระวะเรดเดมอน น้องบุ๊กเนี่ยอย่างที่ทราบนะครับว่าโอกาสไม่มีชื่อค่อนข้างสูง เพราะว่าเขาไม่มีโปรแกรมลงเล่นกับอุระวะในช่วงเจลีกเลย เพราะเขายังไม่สามารถเบียดขึ้นอยู่ใน squad ชุดหลักชุดลงเล่นได้ น้องบุ๊กก็ต้องไปโชว์ฟอร์มกับอุระวะ ครั้งแล้วถ้าลงไปแล้วทำผลงานได้ดี ก็มีโอกาสกลับมาแต่ครั้งนี้ยังไม่มีชื่อเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์นะครับกองหน้าเรียกมา3คนมีสุประชัยใจเด็ด สุพนัทเหมือนตา แล้วก็ปรเมศอาจวิไลปรเมศก็มาแทนที่ของธีรศักดิ์เผยพิมายนะซึ่งปรเมศฟอร์มช่วงหลังก็ดูดีนะครับนี่ก็เป็นรายชื่อที่อิชิอิประกาศมาแล้วโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างล่ะก็เซอร์ไพรส์คือบุญเกียรติที่เข้ามาใหม่ส่วนตัวอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้จะลองตัวใหม่ๆเพราะมันเจอเกาหลีใต้เขาต้องหวังแต้มนะเขาก็ใช้นักเตะ squad เดิมตั้งแต่ญี่ปุ่นตั้งแต่ เอเชียนคัพก็ใช้เป็น squad หลักๆของเขาที่เข้ามานะครับนี่ก็เป็นรายชื่อก็ไม่มีชื่อของโจนาธานเข็มดีไม่มีชื่อของเอกนิษฐ์ปัญญาไม่มีชื่อของปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ไม่มีชื่อของวรชิตด้วย ก็เนี่ยแหละประมาณนี้นะคือถ้าเสียดายถามว่าเสียดายไหม ก็เสียดายหลายๆคนแหละแต่ก็เคารพในการตัดสินใจของอิชิว่าอิชิเขาเลือกแล้วเสียดายคือโจนาธานเข็มดีแล้วกันที่ฟอร์มเขาดีกับ ราชบุรีแต่แค่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าอิชิอาจจะยังมองว่าโจนาธานยังไม่พร้อมสำหรับชุดใหญ่ก็เลยไปชุดU23ก่อนนอกนั้นผมว่ามันก็ประมาณนี้แหละนะ ก็มีแค่เสียดายแต่ผมเคารพ ในการเลือกตัวของอิชิอยู่แล้วนะครับเพราะเขาคงรู้แล้วเอานักเตะคนนี้มาจะใช้งานตรงไหนบ้างนะครับนอกจากนี้อิชิอิยังเปิดใจถึงหลายๆประเด็นประเด็นเรียกบุญเกียรติวงศาแจ่มเพราะมองว่าสไตล์ของบุญเกียรติเนี่ยเหมาะกับการเล่นของทีมชาติไทยนะตอนนี้ ขณะที่เรื่องของพี่เจชนาธิปสงกระสินเนี่ยอิชิก็พูดเหมือนกันว่า พี่เจเนี่ยมีชื่ออยู่ใน squad ตั้งแต่แรกที่เขามาคุมแล้วแต่เพียงแค่ว่าเจอการบาดเจ็บก็เลยไม่สามารถมาช่วยได้แต่พอชนาธิปหายเจ็บและสามารถลงเล่นให้กับ BG ได้แบบเต็ม 100% เนี่ยเขาก็เรียกกลับมาเพราะเชื่อมั่นว่าด้วยทักษะคุณภาพฝีเท้าของชนาธิปจะยกระดับเกมรุกของทีมชาติไทยได้แน่และจะเป็นการร่วมงานกันที่ดีแน่นอนประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของ การเจอกับเกาหลีใต้อีชิก็พูดเหมือนกันว่าการเจอกับเกาหลีใต้ถึงแม้เขาจะเปลี่ยนโค้ชและใช้โค้ชรักษาการแต่เกาหลีใต้คือเกาหลีใต้เป็นทีมที่แข็งแกร่งเป็นทีมระดับท็อปเอเชียหน้าที่ของเขาคือพาทีมชาติไทยสู้ให้ได้ที่สุดให้สนุกที่สุดและเขาหวังจะมีแต้มกับเกาหลีใต้ ที่จะเจอกันใน 2 นัดอิชิประกาศขอมีแต้มเลยก็เรียกได้ว่าจะพาทีมชาติไทยโชว์ผลงานให้ดีที่สุดและหวังแต้มทั้งนัดไปเยือนแล้วก็นัดที่เล่นในบ้านที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับก็ประมาณนี้ซึ่งอิชิก็ฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนส่งกำลังใจเชียร์ให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันเยอะๆเขาบอกว่าตัวเขาเองก็คาดหวังจะพาทัพช้างศึกไปให้ได้ไกลที่สุดในคัดบอลโลกหนนี้รวมถึงลุ้นไปบอลโลกแต่ทุกคนต้องช่วยกันเต็มๆนะครับแล้วเขาบอกว่าให้ฟุตบอลไทยลีกให้มีความเข้มข้นมากขึ้นกว่านี้ก็จะดีต่อนักฟุตบอลไทยทุกคนนะครับอ่ะนี่ก็เป็นการประกาศรายชื่อก็เรียกได้ว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยโดยทีมชาติไทยนะครับลงเล่นกับเกาหลีใต้ที่โซลเวิลด์คัพก่อนนั้นนะครับบอลโลกวันที่ 21 มีนาคมจากนั้นจะกลับมาเล่นที่ราชมังในวันที่ 26 มีนาคมก็ไปซื้อบัตรกันได้ผมบอกเลยว่าสนุกสุดมันแน่นอนครับคุณผู้ชม ถ้าจัดแบบนี้นะผมลองจัด 11 ผู้เล่นตัวจริงให้ทิ้งท้ายในคลิปนี้แล้วกันคิดว่าหน้าตานักเตะชุดนี้ที่เข้ามาเนี่ยในมุมมองต้องซุยจะจัดเป็นแบบไหนตำแหน่งประตูเนี่ยผมให้ปฏิวัติคำใหม่เป็นมือหนึ่งนะ ปฏิวัติเป็นมือหนึ่งในตำแหน่งนี้ สรานนท์มือ2มือ3บุญเกียรติถ้าแนวรับเนี่ยผมมองว่าถ้าเล่น 4-2-3-1 ประมาณนี้เนี่ย พี่อุ้มธีรทรบุญมาทันยืนแบ็กซ้ายขวาเนี่ยเป็นนิโคลัสมิเคลสันคู่เซนเตอร์ เอเลียสดอลลอเนี่ยยืนหนึ่งและส่วนอีกหนึ่งคนก็ดูกันเพราะว่าที่เรียกเข้ามาเนี่ยฟอร์มในลีกก็อาจจะยังไม่ได้ท็อปขนาดนั้นทั้งพี่โยงพรรษาสุพันธ์ทองสงแล้วก็กฤษดากาแมน แต่ผมยังเชื่อมั่นในประสบการณ์ของพี่โยงพรรษานะ ผมว่าพี่โยงพรรษาก็ยังเหมาะได้อยู่เพราะว่าถ้าตัวเลือกอื่นๆมันก็มีค่อนข้างน้อยนะในตำแหน่งเซนเตอร์ใช่ปะล่ะเพราะว่ากฤษดากาแมนก็ยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีขนาดนั้นรวมไปถึงสุพรรณทองสงแต่สุพรรณทองสงเนี่ยถ้าถามว่ามีเกมเล่นมากสุดคือสุพรรณทองสงนะช่วงหลังได้ลงอย่างต่อเนื่องกับทูแบงคอก แต่อาจจะต้องปรับแต่ผมว่าพี่โย่งพรรษากับเอเลสดอเลาะน่าจะเหมาะขณะที่ตรงกลางเนี่ย น่าติดตามเหมือนกันนะเพราะพี่นิวฉ่ำเนี่ยที่เป็นตัวหลักในยุคของอิชิตอนเอเชียนคัพเนี่ย เขาอยู่กับบุรีรัมย์เขาไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่มีอาการบาดเจ็บ ถ้าเมื่อไปเทียบกับวีรเทพป้อมพันธ์เตอร์เนี่ยลงเล่นตลอดกับแบงคอกรวมถึงปกเกล้าแล้วก็พี่ตังก็เล่นเป็นตัวหลักของ BG เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ากลางเนี่ย สารัตวีรเทพ พีระดลปกเกล้าเนี่ยแย่งกันมันแต่ผมคิดว่าคนที่น่าจะยืนหนึ่งคือวีรเทพป้อมพันธ์เพราะวีรเทพได้ลงเล่นมากที่สุด ในทีมชุดนี้เลยนะได้ลงเล่นเต็มๆกับพี่ตังสารัชอยู่เย็นเนี่ยอาจจะเป็นคู่นี้ก็ได้นะส่วนแนวรุกเนี่ยพี่เจชนาธิป comeback ก็จะเป็นเบอร์10เลยเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกซ้ายเนี่ยผมเอาเช็คสุภโชคไปเล่นแน่นอนขวาเนี่ยผมจะใส่เป็นสุพนัทเหมือนตาหน้าเป้าเป็น สุภชัยใจเด็ดน่าจะเป็นชุดแบบนี้11ตัวจริงที่ผมคาดการณ์อยากเห็นแล้วกันนะอันนี้เป็นคาดการณ์และอยากเห็นนะที่ผมอยากเห็นแล้วกันแต่ก็ให้อิชิแล้วตัดสินใจแหละก็เคารพในการตัดสินใจของอิชิอินะครับแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน channel ต้องซุยนะครับโอ้โหประกาศรายชื่อก็ชื่นชมนะการประกาศรายชื่อแบบนี้เป็นมืออาชีพขึ้นดูมีมูลค่าสูงมากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะครับชื่นชมในทีมงานทุกคนที่ทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมากระแสฟุตบอลไทยกำลังขึ้นมาในทิศทางที่ดีนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน channel ต้องซุยแบบจัดเต็มเปิดพื้นที่ให้คอมเมนต์กันเลยนะครับคิดว่าใครเสียดายใครบ้าง11ตัวจริงอยากใช้ใครลงสนามคอมเมนต์ได้มาแบบจัดเต็มเลยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ติดตามกันยาวๆใน channel ต้องซุยช่วงทีมชาติไทยทุกช่วงมีคลิปมาฝากคุณผู้ชมในทุกวันเหมือนเดิมคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ